วันนี้เรามาทานอาหารเที่ยงที่โรงแรมฮิลตันสนามบินปารีสหรือสนามบินชาร์ลเดอโกลปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ทานอาหารกลางวันค่ะ ห้องอาหารเนี่ยอยู่ภายในล็อบบี้ของโรงแรมฮิลตันนี่แหละค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ที่โต๊ะอาหารที่เขาจัดเตรียมไว้นี่ค่ะ ดูแก้วเขาจะเตรียมแก้วน้ำดื่ม แก้วเครื่องดื่ม แก้วไวน์ประมาณนี้ไว้นะคะ แล้วก็มีมีดกับส้อม ช้อนไม่มีนะคะ หลังจากนั้นเขาก็คือเรายังยังไม่ได้สั่งอาหารยังไม่ได้สั่งเครื่องดื่มอะไรเลย นี่ค่ะเขาเสิร์ฟมาแล้วค่ะ เนยกับขนมปังอย่างเงี้ยนะคะ คนละชิ้นมาก่อน แล้วก็เมนูอาหารเราก็เลือกดูนะคะ ว่าเราจะดื่มอะไรจะรับประทานอะไรตามใจชอบ ตอนนี้กำลังดูเมนูอยู่ค่ะ รอดูนะคะว่าพวกเราจะดื่มอะไรบ้างแล้วก็รับประทานอะไร ในอาหารเที่ยงของพวกเราวันนี้ที่โรงแรมฮิลตัน ที่สนามบินชาร์ลเดอโกลปารีสค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ มารับประทานอาหารเที่ยงไกลเหลือเกินวันนี้นะคะ คือเราเดินทางมาจากตอนเช้ามาจากเมืองคาร์ลสรัวประเทศเยอรมนีค่ะ นั่งรถไฟมาประมาณสองชั่วโมงเศษๆก็ถึงกรุงปารีสแล้วค่ะ ตอนนี้เช็คอินที่โรงแรม ฮิลตันสนามบินปารีสนะคะ แล้วก็มาทานอาหารเที่ยงกัน เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเที่ยงนี้พวกเราจะรับประทานอะไรกัน สั่งไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เครื่องดื่มที่เราสั่งมาแล้วนะคะ แก้วด้านโน้นก็จะเป็น เหมือนเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์นิดหน่อย ก็ผสมน้ำเข้าไปค่ะ ส่วนของเรานี่สั่งน้ำสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นน้ำคล้ายๆน้ำโซดามาด้วย จะเอามาผสมกันดื่มนะคะ และก็มาอีกขวดนี้ขวดเล็กๆนี่ค่ะ ของขบเคี้ยวของกินเล่นนะคะ นี่คือเครื่องดื่มที่พวกเราสั่งไปแล้ว มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูอาหารค่ะว่าพวกเราจะทานอะไรกัน รอติดตามนะคะ ตอนนี้อาหารเที่ยงที่เราสั่งมาแล้วนะคะ ดูจานนี้เบอร์เรอร์บาร่ามาเลยนะคะ เขาบอกว่าเอ่อเป็นเส้นนะคะ เป็น noodle แล้วก็มีกุ้งมาด้วย กุ้งก็เสิร์ฟมาสามตัวประมาณนี้นะคะ โอ้แต่งมาสวยนะคะ ส่วนจานนี้นะคะ อีกจานหนึ่งค่ะ ที่พวกเราสั่ง อันนี้เป็น ทูน่าสักอย่าง <laughs> ดูเขาจัดมา จัดจานมาสวยเลยนะคะ เนี่ย โหยน่าทาน <laughs> มามาอาหารเที่ยงที่โรงแรมฮิลตัน สนามบินปารีสนะคะ มาค่ะ มาทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะ